สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมว่านสบู่เหล็ก หรือว่า ออดิบดำนะคะ ตอนเช้าๆ สดชื่นมากเลยนะคะ ว่านสบู่เหล็ก เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายมากแล้วก็กอใหญ่ ถ้าเพื่อนๆจะเลี้ยงนะคะ ต้องหาพื้นที่ให้เขาเลยค่ะ เนี่ยขนาดเลี้ยงในกระถางนะคะ กอใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆบริเวณนี้ได้แดดประมาณ 90% ค่ะ นะคะ ไม่กลัวแดดนะคะ ชอบแดดค่ะเพื่อนๆกินได้ด้วย แล้วก็ใบสวยงาม ก้านสวยงามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูก้านเขานะคะ ก้านของว่านสบู่เหล็ก จะเป็นสีดำอมม่วงนะคะ ม่วงอมดำแล้วก็มีตัวเคลือบนะคะ เนี่ยเป็นนวลๆเคลือบ ก้านเขาไว้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย โคนของเขาก็เนี่ยค่ะ ใบก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ คือ แม่ดอลล่าเลี้ยงครั้งแรกที่รู้ว่าใบ ก้านเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คือคนที่เอามาฝากนะเขาบอกว่าอย่างนั้นต้นแม่ของเขาสูงใหญ่นะคะ ก็ดูลักษณะตอนนี้คือเขาก็ ออกลักษณะอย่างนั้นแล้วค่ะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ แผ่ออกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แผ่ออกอย่างนี้เลย ก้านของเขาเนี่ย ก้านใหม่ของเขาก็ก้านใหญ่เลยนะคะ แล้วก็แตกหลอดใบใหม่ได้เร็วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เนี่ย ก็ว่านสบู่เหล็ก บาง โบราณว่าไว้ก็ว่าเป็นว่านมงคลนะคะ ในทางคงกระพันชาตรี ทีนี้การเลี้ยงของแม่ดอลล่าเนี่ยก็เลี้ยงด้วยดินสูตรไม้ใบทั่วไป คือดินหมักใบไม้นะคะ เพื่อนๆผสมปุ๋ยขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอา ตัวว่านสบู่เหล็ก ต้นนี้ก็คือการแยกหน่อนะคะ แม่ดอลล่าจะเลี้ยงรากเขาก่อนก็คือชำน้ำไว้ก่อนจนเกิดรากใหม่แล้วค่อยเอามาลงดินค่ะ ลงกระถางนะคะ เขาก็จะโตได้เลย คือแม่ดอลล่าจะ เอาต้นไม้มาชำลงดินเลยเนี่ย ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะจะเน่าก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพราะแม่ดอลล่าให้น้ำเยอะเกินนะคะ เขาเน่าทีนี้วิธีการชำน้ำเนี่ย แม่ดอลล่าทำแล้วประสบผลสำเร็จนะคะ ตามประสบการณ์จริงที่ทำนะคะ ตอนนี้กระถางนี้ก็คือให้หน่อแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยหน่อสามารถแยกหน่อเอาไปปลูกได้แล้วนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนี่ใบใหม่เลยนะคะ ใบใหม่ ใบก็สวยค่ะก้านก็สวยนะคะเพื่อนๆ ความแตกต่าง ระหว่างออดิบ ดำกับออดิบขาวก็คือลักษณะใบนะคะ ออดิบดำหรือว่าว่านสบู่เหล็กเขาจะเรียวนะคะ เรียวอย่างนี้นะคะส่วนออดิบขาวก็คือต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ใบเขาจะออกมนๆหน่อยนะคะออกมนๆเป็นคล้ายๆรูปทรงรูปหัวใจอยู่นะคะออกมนๆนะคะ แล้วก็ก้านใบ ก็จะแตกต่างกันนะคะแต่การเจริญเติบโตเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะแล้วดู ขนาดได้แดดอย่างนี้นะคะต้นเขายังเอ็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะแม่ดอลล่า ปลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะ นะคะ เพราะ แม่ดอลล่าซื้อบอนกระดาษก้านดำด่างผ่านเพจนะคะแล้วเพจนั้นเขาก็ส่งออดิบดำมาให้แม่ดอลล่าค่ะ แบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็เป็นการตัดสินใจของเรานะคะแต่เราก็จะไม่ซื้อผ่านเพจนั้นอีกแล้วนะคะเพจนั้นก็คงจะปิดไปแล้วนะคะ ได้เงินครั้งเดียวนะคะ แทนที่จะได้ลูกค้า ประจำเขาก็ทำอย่างนี้ก็เสียลูกค้าไปเลยนะคะส่วนต้นไม้เราก็ไม่ทิ้งค่ะเราก็ปลูกนะคะเพื่อนๆให้น้ำวันละครั้งนะคะช่วงเช้าให้แบบล้นๆคือให้ล้นกระถางเนี่ย2 ครั้งเลยนะคะแม่ดอลล่า จะไม่ใช้สายยางนะคะจะ หิ้วน้ำมาแล้วก็ ใช้ขันเนี่ยตักราดนะคะเพื่อนๆ ไม้ใบของแม่ดอลล่าก็จะไม่มีใบที่แบบเหมือนมีตัวแบบ คราบอะไรเกาะอย่างเงี้ยเขาก็จะสวยเลยนะคะจะไม่ใช้สายยางฉีดเลยค่ะนะคะ เป็นอย่างนี้เลย ต้นที่ซื้อมานี่ค่ะเพื่อนๆที่ ซื้อบอนกระดาษก้านดำด่างมานะคะแต่เป็นออดิบดำนี่ค่ะ เยอะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังโตนะคะปลูกใกล้ๆกับออดิบขาว แล้วก็อยู่ในเข่งอีกค่ะ นี่ค่ะเข่งก็กำลังโตนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็ซื้อผ่านเพจมาเหมือนกันตัวนี้เง่าใหญ่ค่ะ เง่าใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะก้านเนี่ยตัวนี้ก็คือสีออกขาวนะคะตัวนั้นสีดำนะคะสีดำออกนวลๆนะคะออดิบขาวออดิบดำการเลี้ยงเหมือนกันดินที่ปลูกก็เหมือนกันนะคะ ออดิบขาวนี่ชอบออกหน่อนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะหน่อเยอะแยะมากมายอันนี้คือต้นลูกนะคะที่ย้ายมาจากต้นแม่ฝั่งสวนนะคะ เนี่ยนี่ก็หน่อนี่ก็หน่อ นี่ก็หน่อค่ะเพื่อนๆนี่ก็หน่อนี่ก็หน่อนี่ก็หน่อโอ้ยเยอะแยะมากมายค่ะ คือออกหน่อถี่มากเลยนะคะ เนี่ย ส่วนมุมโน้นก็จะมี ออดิบดำเหมือนกัน หรือว่าว่านสบู่เหล็กเหมือนกันนะคะ อยู่ในกระถางนี่ค่ะ โตเร็วค่ะเพื่อนๆเนี่ยหลอดใบใหม่ก็ให้เร็วนะคะ กะว่าจะเอาลงดินนะคะ ทั้งหมดเลย แต่แม่ดอลล่าก็รอฝน ฝนก็ไม่ตกพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกนะคะ แต่ก็ไม่ตก ก็เลยต้องค้างไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะเปิดทางให้ถุงเงินถุงทองนี้ขึ้นนะคะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้ถุงเงินถุงทองก็กำลังฟอร์มตัวเองค่ะ แล้วลักษณะ ถุงของเขาของหน่อนี้ ถุงเขาแบบเหมือนต้นแม่เลยค่ะ ถุงใหญ่นะคะ ก็เลยอยากเลี้ยง ให้เขาแบบโตได้เร็วๆนะคะ ถุงเงินถุงทองบริเวณนี้ก็จะแยกได้อยู่ 2-3 หน่อนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวที่ลงดินนะคะ ตัวที่ลงดินพร้อมกับออดิบขาวนะคะ นี่ค่ะ ก็น่าจะตั้ง รากเขาน่าจะเริ่มเดินแล้วนะคะ คลี่ใบใหม่ ส่วนใบล่างๆนี้ก็จะเหลือง แม่ดอลล่าก็จะตัดทิ้งนะคะ นี่คือออดิบดำ อันนี้ก็คือออดิบขาวนะคะ ใบแม่ดอลล่าตัดทิ้งแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็คือการชำไหลนะคะ นี่ค่ะหน่อจากการชำไหลนะคะเพื่อนๆ นี่ กำลังขึ้นค่ะกำลังงอกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหน่อจากการชำไหลนะคะ ไหลเดียวนะคะ คือแม่ดอลล่าตัดมาไหลเดียวแล้วก็หน่อของเขาเกิดขึ้น ตามข้อของไหลเนี่ยเยอะพอสมควรก็เลยมาวางขดนะคะ ขดโค้งไว้ตามบริเวณดินเนี่ยต้นไหนรอดก็ให้เขาขึ้นคู่กับ แยกการแยกหน่อมานะคะเพื่อนๆก็พอเขาขึ้น ก็จะเป็นกำแพงสีเขียวนะคะ สีเขียวเลยค่ะเขาก็น่าจะสูงใหญ่ ครึ่งกำแพงนั่นแหละค่ะเพราะว่าลงดินนะคะเขาน่าจะโตได้ดีกว่าในกระถางนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าให้เขาติดก่อนถึงระยะที่จะพรวนดินใส่ปุ๋ยก็ เดี๋ยวจะพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขานะคะเพื่อให้เขาโตเร็วๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบไม้ใบนะคะ ออดิบดำหรือว่าว่านสบู่เหล็กเนี่ยปลูกเลยจ้าโตเร็วนะคะ โตเร็วๆแล้วก็แตกหน่อได้เร็วนะคะดูแลง่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ คือ <laughs> เลี้ยงจากประสบการณ์จริงของตัวเองนะคะเพื่อนๆก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ท่านที่สนใจนะคะถ้าจะเลี้ยงก็จัดเลยค่ะนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆสวย นะคะ สวยมากจะต้องแบบขยับ หอเงินหอทองนี้ออก ให้ห่างนะคะ จากออดิบแล้วไม่งั้นก็ต้องดึงกระถางตัวนี้ออกมาแล้วก็ไปวางที่อื่นให้เขาแบบได้พื้นที่เยอะๆนะคะเพื่อให้เขาแบบ แผ่ลำต้น ได้ใหญ่นะคะ ค่ะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมออดิบดำ หรือว่าว่านสบู่เหล็กช่วงเช้าๆสดชื่นสดชื่นเลยค่ะ ทั้งไม้ใบ นะคะ ทั้งไม้ดอกค่ะไม้ดอกนี่ก็กำลังสวยค่ะเพื่อนๆกุหลาบน้องดอลล่าดอลล่านี่ ออกมาแล้วนะคะ หอมหอมนะคะสวยงามมากเลยจ้า แล้วเขาก็จะเป็นเหมือนกุหลาบพวงแต่ว่าดอกใหญ่นะคะช่อหนึ่งจะออก 3-4 ดอกเลยนะคะ จะออกเป็นพวงๆออกมานะคะดอกใหญ่ๆนะคะถ้าแบบกิ่งสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้ากิ่งแบบ กิ่งเล็กหน่อยเขาจะให้ดอกเดียวใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะชมไม้ใบไม้ดอกเพลิดเพลินไปเลยนะคะส่วนดอกว่าน มหาลาภเนี่ยบางดอกเขาก็จะยุบนะคะ นี่ค่ะ ดอกยุบก็ยุบดอกคลี่บานก็คลี่บานไปค่ะ นะคะก็ชมได้หลายชุดนะคะเพื่อนๆ ก็ พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ